สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องก้อบแก้บ Channel นะ ก็เหมือนเดิมครับนำเสนอในคลิปของ tacticool นะครับ แต่ว่าโหมดนี้เป็นโหมดซอมบี้นะจ๊ะ พร้อมแล้วก็ ถ้าพร้อมแล้วนะ กดติดตาม กดไลค์ กดกด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ อ่า ให้ผู้คนกดก่อนนะครับ ให้ผู้ชมกดก่อนนะ แล้วผมกดพร้อม เย้ มา ลุย เจอซอมบี้ครับ ร่วมมือเอาตัวรอด อ่า ไป เจออิรักกับไนจีเรียหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม มันผมจำธงประเทศไม่ค่อยได้นะครับ ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษด้วย แล้วผมก็ไม่เก่งอะไรพวกนี้ด้วยนะ มาครับ มาครับ มา มานะ ต้องชมมาก่อนนะครับผม อย่างที่นะครับ โอเคครับ ไปลุย เต้นครับ เต้น เต้น เต้นเลย เต้นเลย โอเค เยี่ยมครับ เยี่ยมไปครับ ระวังหลังครับ ระวังหลังนะ ระวังหลัง หลังมาครับ หลังมาครับ เปิดไปครับ อื้อหือ หลังมาเลยไหม หลังมาเลยไหม เผลอแวบเดียวหลังมาเลยไหม เอาไปต่อเลยครับ ไปต่อเลยครับ โอ้โห โดนฉก โดนฉกเบ้าตาตายไปนะครับ ผมตอนนี้แบบเสียใจเลย โคตรเสียใจเลยครับผม มาสะกดจิตผมหน่อยครับ โอ้เยี่ยมครับ เยี่ยม ครับ เก็บของครับ เก็บของ เยี่ยมเลยครับ เยี่ยม เยี่ยมฮะ โอเคนะครับ ไปต่อครับ มานะ คุณระวังหน้าผมระวังหลังนะครับ ไปครับ ไปครับ ไปเลยแบบนี้ เออ แบบนี้ แบบนี้เอง เนี่ย มาแบบนี้ แล้วก็ไม่รอดแบบนี้เหมือนกัน เป็นคน โอ้โห ขอบคุณเลย ขอบคุณเลยครับ ขอบคุณเลยครับ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ รักเลยครับ ขอเก็บของก่อนนะครับ ได้ปืนนะ ได้ปืนกลครับ ได้ปืนกลครับ ได้ปืนกล ผมได้ปืนกลนะครับ โอเคแล้วครับ ตอนนี้ผมจะป้องกันนะครับ ผมจะป้องกันอยู่ณจุดนี้นะครับ ผมป้องกันอยู่ณจุดนี้นะ โอเค ชั้นสามนะครับ ชั้นสามไปครับ มาแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วก็ใส่กัน เห็นแล้วก็ใส่ครับ ไปครับ ไปครับ มาดิก็มาดิครับก็มาสิครับ ก็มาสิจ้าโอ้โหไม่รอดอีกแล้ว โดนฉกสามตา โดนฉกครับโดนฉกผมโดนฉกจริง ผมโดนฉกจริงไปหาเพื่อนดีกว่า เพื่อนเยี่ยมมากเลยครับโอ้ แต่ว่าต้องเสียใจด้วยนะครับต้องเสียใจด้วยนะครับ เหลือหนึ่งตัวฮะหนึ่งตัวครับปฏิบัติการได้ครับ เคลียร์เพื่อนครับไปเคลียร์เพื่อนก่อนฮะ ไปเคลียร์เพื่อนเสร็จแล้ว เยี่ยมครับเยี่ยม เยี่ยมครับขอบคุณขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากเลยเพราะคุณอยู่ในคลิป YouTube นะ ผม reload นะนะโอเคครับผม คุ้มกันนะครับคุ้มกัน ดาสีมาสองทางนะครับมาสองทางนะ มาสองทางอุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษครับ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 ขอโทษขอโทษจริง มาไปต่อบุกคืบไปเรื่อยครับ บุกคืบไปเรื่อยครับผมตอนนี้ คืบหน้าไปเรื่อยครับ reload กระสุนฮะ reload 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 ครับวิ่งไปครับวิ่งไปวิ่งไปข้างหน้าครับ วิ่งมาข้างหน้าครับโอ้โหไม่ทัน เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเลือดเราติดพิษนะครับ พยายามพยายาม ส่งตัวอยู่ครับพยายามส่งตัวอยู่นะครับ ไปครับ เล็งอะเล็งแล้วยิงโอเคครับ มาครับไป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 ต่อจ้าไปต่อจ้า ไปต่อเลยครับไปต่อเลยครับ ผมผมผมมาแล้วเก็บของฮะไปเก็บของครับไปเก็บของเยี่ยมเยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ขอได้รี reload กระสุนนะครับผมตอนนี้โอเค reload กระสุนเรียบร้อย มาด่านห้านะครับ มาครับเก็บไปก่อนครับ wave แรกฮะ wave แรกนี่จะนั่นนะครับ จะวิ่งหน่อยนึงอ่ามาจบ wave แรกไปนะครับผมตรงนี้ reload กระสุนนะครับ reload reload นะครับผม reload นะครับ reload นะ reload เสร็จแล้วครับเจอตัวนี้ครับอ๋อเก็บได้นะครับ ผมขึ้นไปเก็บบอสต่อนะครับตอนนี้ มาครับ ระเบิดครับระเบิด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  ระเบิดนะระเบิดนะครับ ไปครับ เอา เอาต่อแบบยาวๆครับ โอ้ย reload ขออนุญาต reload นะ ไม่ทันจริงๆครับ ขอ ขอ ขออนุญาต โอ้ สนุกสนาน สนุกสนานไปนะ เนี่ย เอาเล่นต่อเลยครับ ซื้อคีย์การ์ดนะ ซื้อก็ซื้อครับ ไปยืนยันครับ ซื้อเลยครับคีย์การ์ด ลุยครับ เอาต่อเพื่อความมันนะ ไม่ความมันผู้ชมนะ ความมันผมเองนะ <laughs> ผมอยากมันอะ มีอะไรปะล่ะ มา ลุย <laughs> ลุยแล้ว ลุยแล้ว ปืนไม่เจ๋งไม่รู้นะครับ แต่ใจสู้อะ เอาปะล่ะ <laughs> มันเป็นซะอย่างนี้เองฮะ มาครับ ผมกันนะ ไป ไปข้างหน้าครับ ไปข้างหน้า ไปข้างหน้าหมดนะ คุ้มกันไปฝั่งนู้นหมดนะครับ ตอนนี้คุ้มกันมาฝั่งนี้หมดนะครับ สองคนนะ ผมอยู่คนเดียวนะครับผม โอเคนะ ไปครับ อยู่คนเดียวก็กลัวปะล่ะ เนี่ย กลัวไหมล่ะ เออ กลัวปะล่ะ เนี่ย มาต่อครับ reload ครับ reload มาต่อจ้า ไปครับ ไปเรื่อยครับ โอ้โห โดนเขาสะบัดมา รอบเดียว เขาสะบัดมารอบเดียวรู้เรื่องครับ ไปครับ ไปต่อครับ นะฮะ เอาไรเฟิลจู่โจม เอาสิ ได้แล้วครับ ได้ไรเฟิลจู่โจมมานะครับ ตอนนี้ผมมาซุ่มหลังครับ ซุ่มหลังนะ ซุ่มหลังนะ โอเค เพื่อนอยู่ครบนะ วิ่งนะครับ เขาวิ่งฝั่งนู้นนะครับ มา มาสิจ๊ะ ก็มาสิจ๊ะ ก็มาสิจ๊ะ มาต่อครับ เรื่อยๆเลย reload reload ไปมาต่อดิ เฮ้ย ข้างหลังเว้ย ข้างหลังเว้ย โอเคครับ เก็บ เก็บให้เพื่อนก่อน เฮ้ย ไม่ใช่ ต้องแบบ เออ นี่ โอ้โห พุ่ง ผิดจังหวะไปนิดนึงครับ ผิดจังหวะไปนิดนึง อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละครับ อย่างนั้นแหละ ขอบคุณครับ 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 ไปครับ ไปครับ ซุ่มต่อครับ ยืนตรงนะ ด่านสามต้องยืนตรงแล้ว มาครับ มา โอ้โห ฝั่งนี้มายับเลยครับ ฝั่งนี้มายับเลย ไป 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 มาครับ มา เอามาครับ เอา เอาไป ไปเหมือนกันผม ผมไปแล้ว บอกว่า บอกว่ามา มา มา แต่ไม่มานะ เดี๋ยว จับทริคได้นิดหน่อยละ เริ่มจับทริคได้นะ ว่ามันอะไรยังไงนะ ไปต่อเลยครับ ตอนนี้ผม กระดึบ กระดึบ กระดึบไปครับ กระดึบไปครับ ขอบคุณครับ โอ้ เหมือนให้ผมเก็บของนะครับ ตอนนี้ ให้ผมเก็บของนะครับ ระยะใกล้ครับ ไปครับ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณ ขอบคุณคุณมาเฟียนะครับ ขอบคุณมาเฟียมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม ไปต่อครับ ชั้นสี่จะมาสองทางนะครับ จะมาทางไหนบ้างก็ไม่รู้ครับ หนึ่งทางสองทางนะ ไปแล้ว มาแล้ว หนึ่งทางมาแล้ว ทางที่สองครับ ทางที่สองมาแล้วครับ ไปครับ ไป reload ครับ reload กระสุนนะ ไปแล้วครับ ไปต่อครับ ไปต่อครับ ไปต่อ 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 ไปต่อได้ไหม ไปต่อไม่ไหว และจะไม่ไหวครับ และจะไม่ไหวจริงๆ ตอนนี้ และจะโดนนะ โอ้โห เพื่อนกระเดี้ยงอ่ะ อยากไปช่วยเพื่อนจังเลย โอ้ย เป็นอย่างนี้นี่เอง อย่างนั้นนะ โอเคนะครับ ทุกคน ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องก้อบแก๊บ Channel นะฮะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเอาตัวหมาตามไปที่หลังนะจ๊ะ สวัสดีจ้า สวัสดีครับ เอ๊ะเอ๊ะ